ก็คุยกันอยู่เรื่อยคุยกันเรื่องนี้อยู่เรื่อย แต่ก็ยังไม่ได้ทำเรื่องส่งไป เพราะนั้นท่านก็เลย ให้ เราได้ดำเนินการจัดการส่งเรื่องไป ครับส่งเรื่องไป เกี่ยวกับการรักษาการเจ้าคณะตำบล นั้นก็ให้ผมได้พิจารณา ให้ทาง เจ้าคณะอำเภอรักษาการเจ้าคณะอำเภอเนี่ยให้แต่งตั้งไป นั้นก็คุยกันแล้ว นะครับ นี้ก็จะ คือแต่งตั้ง นะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องมาคุยกันยืดยาว เพราะนั้นในตามหลักการของกฎมหาเถรสมาคมเนี่ยผมก็ได้ดูและได้อ่านดูแล้วก็ เรา ก็จะต้อง ทำตามกฎ มหาเถรสมาคมนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ขอให้ท่านดูใน หน้าที่4นะครับหน้าที่4
หน้าสองก่อนครับ หน้าสองหมวดสองครับผม
เจ้า
ข้อที่6มันต้องประกอบกัน
หน้าสอง
การแต่งตั้งพระสังฆาธิ
ครับ
ครับผม
การ
ครับผม
ก็ผมก็จะอ่านตั้งแต่เบื้องต้นนะครับกฎมหาเถรสมาคม
คุณสมบัติ
ฉบับที่24
ผมเน้นตัวแดงไว้ให้ครับ
2541ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ อาศัย อำนาจตามความในมาตรา15ตรี มาตรา20ทวิ แห่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พ.ศ. 2505แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่2 พ.ศ. 2535และมาตรา23แห่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 มหาเถรสมาคม ตรากฎมหาเถรสมาคมไว้ดังต่อไปนี้ข้อ1กฎมหาเถรสมาคมนี้เรียกว่ากฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่24 พ.ศ. 2541ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ข้อ2กฎมหาเถรสมาคมนี้ ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในแถลงการคณะสงฆ์เป็นต้นไป ข้อ3ตั้งแต่วันใช้กฎ มหาเถรสมาคมนี้ให้ยกเลิกวงเล็บ1กฎมหาเถรสมาคมฉบับที่16 พ.ศ. 2535ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ วงเล็บ2กฎมหาเถรสมาคมฉบับที่20 พ.ศ.
2536 แก้ไขเพิ่มเติมกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 16 พ.ศ. 2535 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ บรรดากฎข้อบังคับระเบียบคำสั่งมติ หรือประกาศอื่นใดในส่วนที่กำหนดไว้แล้วในกฎมหาเถรสมาคมนี้ หรือซึ่งขัดแย้งหรือ แย้งกับกฎมหาเถรสมาคมนี้ให้ใช้กฎมหาเถรสมาคมนี้แทน ครับ ต่อไปก็เอาหมวดที่2เลยหมวดที่2ครับ การแต่งตั้งพระสังฆาธิการ พระภิกษุผู้จะดำรงตำแหน่งตามข้อ4ต้องมีคุณสมบัติทั่วไปดังต่อไปนี้ วงเล็บ1มีพรรษาสมควรแก่ตำแหน่ง วงเล็บ2มีความรู้สมควรแก่ตำแหน่ง วงเล็บ3มีความประพฤติเรียบร้อยตามพระธรรมวินัย วงเล็บ4เป็นผู้ฉลาดสามารถในการปกครองคณะสงฆ์ วงเล็บ5ไม่เป็นผู้มีร่างกายทุพพลภาพไร้ความสามารถ หรือมีจิตฟั่นเฟืองไม่สมประกอบหรือเป็นโรคเรื้อน หรือเป็นวัณโรคในระยะอันตรายจนเป็นที่น่ารังเกียจ วงเล็บ6ไม่เคยต้องคำวินิจฉัย ลงโทษในอธิกรณ์ที่พึงรังเกียจมาก่อน วงเล็บ7ไม่เคยถูกถอดถอนหรือถูกปลดจากตำแหน่งใดเพราะความผิดมาก่อน ครับอันนี้เป็นการแต่งตั้งพระสังฆาธิการนะครับมันก็เป็นกฎระเบียบ และต่อมาก็มาถึงหน้าที่4ครับ ส่วนที่5ครับเจ้าคณะตำบล ข้อ 22 พระภิกษุผู้จะดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบล ต้องมีคุณสมบัติโดยเฉพาะอีกส่วนหนึ่งดังนี้ วงเล็บ1มีพรรษาพ้น5กับมีสำนักอยู่ในเขตอำเภอนั้นและ วงเล็บ2กำลังดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะตำบลนั้นมาแล้วไม่ต่ำกว่า2ปี หรือวงเล็บ3กำลังดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสในตำบลนั้นมาแล้วไม่ต่ำกว่า4ปี หรือวงเล็บ4เป็นพระภิกษุ มีสมณศักดิ์หรือเป็นพระคณาจารย์หรือเป็นปริญญาธรรม หรือเป็นนักธรรมชั้นเอก ถ้าจะคัดเลือกพระภิกษุผู้มีคุณสมบัติตาม วงเล็บ2วงเล็บ3หรือวงเล็บ4ไม่ได้ หรือได้แต่ไม่เหมาะสม เจ้าคณะจังหวัดอาจพิจารณาผ่อนผันได้เฉพาะกรณี โดยอนุมัติของเจ้าคณะภาค ข้อ 23 ในการแต่งตั้งเจ้าคณะตำบลในอำเภอใด ให้เจ้าคณะอำเภอนั้นคัดเลือก พระภิกษุผู้มีคุณสมบัติตามข้อ 6 และข้อ 22 เสนอเจ้าคณะจังหวัดพิจารณาแต่งตั้ง เมื่อได้แต่งตั้งแล้วให้แจ้งกรมการศาสนาและรายงานเจ้าคณะภาคเพื่อทราบ ข้อ 24 ในการแต่งตั้งรองเจ้าคณะตำบล ให้นำบทบัญญัติในข้อ 23 มาใช้บังคับโดยอนุโลม ข้อ 25 พระภิกษุผู้จะเป็นเลขานุการเจ้าคณะตำบล ต้องมีคุณสมบัติตามข้อ 6 โดยอนุโลม ในการแต่งตั้งเลขานุการเจ้าคณะตำบล ให้เจ้าคณะตำบลพิจารณาแต่งตั้ง เลขานุการเจ้าคณะตำบล พ้นจากหน้าที่ในเมื่อ ผู้แต่งตั้งให้พ้นจากหน้าที่ หรือผู้แต่งตั้งพ้นจากหน้าที่ เมื่อมีการแต่งตั้งหรือพ้นจากหน้าที่แล้ว ให้แจ้งกรมการศาสนาและรายงานเจ้าคณะอำเภอเพื่อทราบ ในที่นี้ก็ เรื่องการแต่งตั้ง ผมก็ทาง ให้ทางรักษาการอำเภอเนี่ย ทางอาจารย์เล็กก็ แต่งตั้ง ให้ พระใบฎีกาเนาะ พระใบฎีกาวิชิตเนี่ย
สมุครับสมุวิชิต
พระสมุ
พระสมุเนาะ
เบอร์อะไร
โรจโน
ธรรมโรจโน
นี่มัน
ธรรมโรจโน
ก็เป็นผู้ที่เหมาะสม
ซึ่งมีคุณสมบัติ เป็นเจ้าวาดมาแล้วและจบนักธรรมเอก
ของอาจารย์วิชิตนี่มีเป็นเจ้าวาดกี่ปีแล้วเนาะ กี่ปีแล้ว
75 ปีแล้วบ่
น่าจะ
น่าจะ
6-7 ปี
6-7 ปีแล้วล่ะ
วิจิตร
ความรู้ความสมควรพอสมควร
เกิ นไม่ได้มั้ง
แหม กลัวหลวงพ่อเครียดเหรอ
อันนี้การดำรงตำแหน่งไม่เคยดำรงตำแหน่งมาก่อนอย่างของพระครูวิมลนี่ ตอนนั้นไม่ได้มีการรักษาเลยเนาะตั้งเลยเนาะ
ไม่มีครับ
ตั้งเลยนะ
ครับ
คือ อันเนี้ยครับของเรา
เจ้าวาดก็ไม่รักษาเจ้าคณะตำบลก็ไม่รักษา
กายผ้าจีวรกายป่ะเนี่ย
เป็นตำบล นะครับ
ผ้าจีวรกายป่ะเนี่ย
ใช่
ยืมหน่อยเถอะ
มันเป็นตำบลตั้งใหม่ครับ
อันไหนก็ได้พับครึ่ง
หนาวเหรอ
ข้อที่ว่าดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลรองเจ้าคณะตำบลมา
โอ้หนาว
ยกก็ยกไปอันนี้
ครับอันนี้ก็จะไล่มาเป็นข้อๆนะอันนี้ก็ผ่านไปเราไม่ได้รักษาการอะไรมา
ครับ
ไม่มีดำรงตำแหน่งหน้าที่ ก็ผ่าน อันนั้นก็เป็นเจ้าวาดมาเลย5 พรรษาขึ้นไปแล้ว
เออ
ครับ
มาไม่ต่ำกว่า4 ปี
แล้วก็คือ จบนักธรรมชั้นเอก
ผ่านสังฆาธิการมาแล้ว
ครับ
อืม
มันต้องประกอบกันก็คือว่า
รุ่น รุ่น 39
คุณสมบัติข้อ6ที่หมวด2ที่อ่านครั้งแรกนะครับ และข้อ22ก็คือ ข้อ22ก็คือนี่แหละ เจ้าคณะตำบลมันต้องประกอบกัน
มันต้องเอาข้อ2
ครับ
กับข้อ6มาประกอบการพิจารณา
ข้อ 6กับข้อ 22ครับผมใช่ครับเนี่ยที่ตรงท้ายข้อ23 เขาจะมีบอกไว้อยู่
ครับ อืม
ก็คือ ต้องเข้าในเกณฑ์ข้อใดข้อหนึ่ง อันนี้ครับ
อันนี้เป็นเจ้าคณะตำบลรักษาการตำบล
ประกาศแยกตำบลอยู่นี่ครับ ของอรัญเป็นตำบลท่าข้ามครับของอำเภอเมืองเป็นตำบลวังสมบูรณ์ อันนี้ประกาศแถลงการคณะสงฆ์นะครับ
ครับ
อำเภอท่าข้าม
ตำบลท่าข้าม
ตำบลท่าข้าม
แยกเป็นตำบลให้เรียกว่าตำบลท่าข้ามแต่พื้นที่ มันไม่เหมือนกัน สี่
อันนี้
อาศัย
ดูแล
ก็เป็น
อำนาจ
สี่อำเภอเหมือนกัน
ตามความในข้อ11แห่งระเบียบมหาเถรสมาคมกำหนดจำนวน เขตปกครองตำบลพ.ศ. 2537และโดยอนุมัติของเจ้าคณะภาค 12 13 ธรรมยุต เจ้าคณะจังหวัดสระแก้วธรรมยุต จึงประกาศกำหนดเขตการปกครอง คณะสงฆ์ตำบลในเขตปกครองอำเภอ เมืองสระแก้วธรรมยุตและอำเภอรามเทศธรรมยุต จังหวัดสระแก้วธรรมยุตเป็นกรณีพิเศษดังต่อไปนี้ ข้อ1ให้วัดคณะธรรมยุตทั้งหลายในตำบลวังสมบูรณ์ตำบลบางใหม่ อำเภอวังสมบูรณ์ ตำบล หนองว่าตำบลพระเพิงอำเภอเขาฉกรรจ์ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น อำเภอวัฒนานครอำเภอเมืองสระแก้ว รวมอยู่ในเขตปกครองคณะสงฆ์ตำบลเดียวกันเรียกว่าตำบล
วังสมบูรณ์
วังสมบูรณ์ธรรมยุต มีจำนวน5วัด
ของในเขตปกครอง
ข้อ2ให้วัดธรรมยุตทั้งหลายใน ตำบลคลองใสตำบลท่าข้ามอำเภอรามเทศตำบลทับลาดอำเภอตาพระยาตำบลคลองกระเจือนอำเภอคลองหาดอำเภอโคกสูง รวมอยู่ในเขตปกครองคณะสงฆ์ตำบลเดียวกันเรียกว่าตำบลท่าข้ามธรรมยุต มีเขตปกครองจำนวน5วัด อันนี้ออกเป็นแถลงการคณะสงฆ์แล้ว เรียบร้อย ผมประกาศตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาครับ ถ้าตั้งรักษาการก็ต้องทำตั้งย้อนหลังไปเป็นวันที่ 12 ธันวา แต่ผมร่างไว้ให้หมดแล้วครับ รอ
แล้วตกวัดที่หนึ่งไปไหน
ไหนครับ
อะไรนะ
มันอยู่ในหน้าแรกครับพ่อ
วัดป่าหนองเอียนเนี่ย
นะ
อยู่นี่ครับ
อ๋อ
ป่าลันวาสี ก็คือ
นี่ก็ใส่แว่นด้วย
ของแถลงนี่เขาทำมาอย่างนี้ครับ
หน้าที่สอง
ข้างล่าง
ครับแล้วก็ทีนี้ครับมาเข้าสู่เรื่อง ทางตำบลบางสมบูรณ์ ตำบลบางสมบูรณ์เนี่ย เราก็เลยจะเสนอให้เอา ท่าน อาจารย์สันครับ อาจารย์สันวัด ป่าบ้านน้ำซับ ครับ ก็ดูพิจารณาแล้วก็เป็นครับก็เลยผมก็เลย นิมนต์ครับนิมนต์มาโดยกรณีอย่างเนี้ยที่ว่าจะต้องแต่งตั้ง รักษาการ โดยการแต่งตั้งก็เป็นรักษาการอำเภอนะครับอันนี้ผมไม่สามารถที่จะล่วงเกินได้ เพราะว่าอยู่ในเขตบางสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นก็
เพียงแต่เจ้าหน้าจังหวัดเสนอ
ครับ
ว่าเป็นบุคคลที่
ให้ทาง เหมาะ
เหมาะสม
ก็คือ
สมครับ
เข้าตามกฎเกณฑ์
อำเภอเมืองครับที่ผม ดูก็คือตอนเนี้ยมีแค่อาจารย์สันที่ว่าเข้าเกณฑ์นะ
มีกี่วัด มีกี่วัด
มันมี5 วัด
อ่า พอพิจารณาวัด
5 วัด
ตามคุณสมบัติก่อน
วัดที่1วัดเขาลานก็คือยกไปแล้วเจ้าคณะอำเภอวัดที่2วัดป่าน้ำซับอาจารย์สันวัดทรัพย์สมบูรณ์หลวงพ่อเชิด ยกไปแล้ว
แล้ววัดเทพประทานพร
เทพประธานพรหลวงพ่อทองฤทธิ์ก็ไม่มีนักธรรมเอก
อ๋อ
อืมครับ
ขาดคุณสมบัติ
เมตตาหลวงก็เป็นรักษาการอยู่
ยังไม่ครบ
จันน้อย
อืม
มีจันสัน
มีวัดไหนอีก
ที่เหมาะสมหมดแล้วครับ5 วัดจัน
ที่ถูกต้องเป็นวัด
ก็ที่ถูกต้องแล้วไง
อ๋อมีห้าวัด
ใช่
อ๋อ
สี่ ห้าวัด น้ำวังสเขาลานน้ำซับ
ทรัพย์สมบูรณ์
เทพประทานพรทรัพย์สมบูรณ์
เทพประทานพร อ๋อ
แล้วก็อะไรอีกนะ
เมตตาหลวง
หลวงพ่อทองฤทธิ์ท่านยังไม่ได้ทำนักธรรมเอก
ใช่
ท่านไม่ได้เรียนเลยมั้ง
แล้วก็ เมตตาหลวง ก็ยังไม่ได้ทำ
ก็ยังรักษาการอยู่
รักษาการยังไม่ถึง5 ปียังไม่ถึง4 ปี
ยังรักษาการอยู่ยังไม่เป็นเจ้าวาด
ยังเจ้าวาดอ๋อครับ ก็เหลือวัดเดียว
ก็เหลือวัดเดียว ซึ่งเข้าเกณฑ์ตามที่ มหาเถรวางไว้
นั่นอาจารย์ สันก็อยู่ในเกณฑ์
ก็มันอยู่ในเกณฑ์มีอยู่
ครับ ต้อง
เคสเดียวเลย
องค์เดียว มีอยู่องค์เดียว
ถ้าอย่างนั้นนะถ้าฟังดูแล้วเหมือนเคส
คือในเกณฑ์ความสมบูรณ์เนี่ยก็มีท่านอยู่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์นะ
ครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่เหมาะสมอีกอย่างหนึ่งคือทางการงานคณะสงฆ์ ก็มาช่วยสม่ำเสมอ
ครับ
ก็ยัง อาจารย์วิชิตก็เช่นกัน ช่วยดูแลคณะสงฆ์ได้ดี ผมก็อยากจะให้มาร่วมกันทำงาน นั้นการแต่งตั้งผมก็ คือเป็นกลางนะพูดถึงตามหลักและเป็นกลางตามหลักการ
ครับตามระเบียบ
ก็ไม่ได้ มีอะไรทั้งนั้นแอบแฝงอยู่
เอาถูกต้องเอาถูกต้องครับ
เห็นความถูกต้อง
ไม่เอาถูกใจ
ก็อยากให้เป็นไปตามนั้น เพราะอย่างหนึ่งเนี่ยจังหวัดอื่นเนี่ยเขากำลังมองดูเราอยู่ ว่ากำลังหัดเดินอยู่เนี่ยเรา จะ เป็นไปยังไง ก็ กำลังล้มลุกคลุกคลานนะหรือก็ว่าไป ครับทีนี้ก็ทางเจ้าคณะ อำเภอ เขาลานครับ ก็ เสนอ การรังสรรค์สุขสันต์นะ
ตามเกณฑ์ก็ประมาณนั้นนะครับ
ก็ประมาณนั้นก็คือได้จบเดี๋ยว ขอชื่อฉายาด้วยนะครับผม สุขสันต์ฉายาอะไร
ติปิโต
ใจมีฉายาท่านสันใช่ไหม
มีครับ
มีครับ
ของผมธรรมโรจโน
เอาใบสุทธิกับบัตรประชาชนมา กันอยู่ใช่ไหมครับ
ประมาณ
ทั้งสองรูปแล้วผมขอถ่ายเอกสาร
ขออำเภอชี้แจง
ก็ถ้าเอาตามเกณฑ์ก็ตาม
คือตรงส่วนนี้นี่ ผมก็
ถ้าอย่างหลวงพ่อวิชิตโอเคผมเข้าใจเพราะท่านลงทุน
ไม่ เห็นใจท่านอาจารย์เพราะว่าเราเป็นจังหวัดใหม่น้องใหม่
ครับ
ทีนี้ตำบลมันก็คุมทั้งหมดอ่ะ
ครับ
7 สำนักอ่ะ เห็นไหมรับตาตั้ง <laughs> ไม่รู้จะไปที่ไหนก็พอดีละ อาจารย์สันพอรับช่วงต่อได้ไหมที่7
ต้องช่วยครับ
5 สำนักนะที่อยู่ในเขตอาจารย์ที่ยังไม่มีเจ้าวาด เพราะว่าเป็นหน้าที่ของตำบลนะ
คือมันมากกว่า5 สำนักมันมากกว่า5
อันนี้ครับเดี๋ยวผมขอโอกาส
ใช่ใช่ใช่ไม่
สำนัก
อาจารย์ครับ
คำว่าพูดถึง
เพราะว่าวัดที่จะเกิดใหม่
ก็
รักษาการ
จะต้องแก้ปัญหา
คือไอ้ที่พักสงฆ์ต่างๆ
อืม
ที
ต้องโอน่
ได้ตั้งไปกันนั้นน่ะ
แล้ว ใช่ต้องโอนใหม่แล้ว
ก็คือ เดี๋ยวผมจะโละใหม่หมดแล้วก็คือจะทำตาตั้งใหม่อันนั้น
อ่าอ่าอ่า
ของเจ้าคุณเทพนิมิตท่านออกมาให้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทีนี้สำนักที่ไม่มี
เป็นอำนาจของตำบล
ก็คือจะให้เจ้าคณะตำบลเป็นคนดูแล
ใช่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 ถูก
เหมือนตอนนั้นอาจารย์เป็นเจ้าตำบลก็ดูแลทีนี้เราแยกตำบลแล้วก็คือ
ใช่
ครับ
ก็เจ้าคณะตำบลก็ต้องเป็นผู้ดูแลพอถ้ามีพระส่งพระไปอยู่ก็
ผู้ที่ ผู้ที่จะรับหน้าที่แทนอาจารย์เนี่ย
ดี
ครับ
จะรับไหวไหมเนี่ยต้องถาม เพราะว่าอาจารย์เนี่ยรับตำบลแล้วหนักทั้งหมดอ่ะเอาจริงๆ <laughs> ผมเห็น
มัน
เอาจริงๆมันหนักหนักกว่านั้น
อย่างหลวงพ่อคนทำงานหลวงพ่อจะรู้
ไปช่วยแบ่งเบาภาระไงอาจารย์
หลวงพ่อคนทำงานหลวงพ่อจะรู้
มันหนักทุกงานเนี่ยอาจารย์มันไม่มี
เออเออ
ชาวบ้าน
ใครสบายหรอก
ใช่
พระ
เสียสละ
ใช่
สำนักพุทธ เจ้าหน้าที่
ผมยังมองว่าตายแบบนี้จะว่าเราตายไม่เหลือ
เราต้อง
เอา
อาจาร
ช่วยกันเข้าใจไหมคำว่าช่วย
จริงๆใช่เนี่ย
ย์
กัน
ต้องช่วยกันเอาจริงๆช่วยกัน
ช่วยมีผู้ช่วยครับ
ถ้าไปบอกอย่างนี้มันไม่ใช่
มีคนไปช่วย
รับไหวไหมนี่คือแหมไป
อ่า
แชร์
ต้องช่วยกัน
ชวน
ไม่แชร์
ช่วยแบ่งเบาภาระ
อ่ะไม่
เหมือนกับ
ผมเห็นทำงานแล้วไง
แต่
ช่วย support
ต้องช่วยกันถึงจะไหวไหมเออ
ถ้าเราทำดีเนี่ย
ต้องช่วยใจจันนั่นแหละครับ
ยังไงอาจารย์ก็
เออ
ถ้าเราทำดีเนี่ย
เป็นพี่เลี้ยงอยู่แล้วอะครับ
นะถ้าเราทำ
เออนะ
จะมอบหมายงาน
ดีจะมีแนวร่วม
เออเออเออ
ครับมีแนวร่วมมี
ได้แนวร่วมจาก
งานดี
support
เออ
ต้องช่วย
คนที่
มี
กัน
นี่แหละ
ใช
แนวเกื้อห่นุนครับ
ต้อง
ใช่
<laughs> แต่ว่าเห็นท่านไปผมก็ชื่นชมท่านอยู่ว่าท่าน
ครับ ครับ ท่านทำงาน
เดินทางไปนู่น
ให้ความสนใจ
แต่ท่านไม่ค่อย
ไปนี่ตลอด
เรื่องงานอยู่
ได้พูดแต่ว่าผมว่าท่านช่วย support อาจารย์ได้เต็มกำลังแน่
เพราะ
ต้อง
ขอให้อาจารย์ปั่น
เพราะพวกเรามันไกลกันอาจารย์น้อยวัดรถทั้งจังหวัดอ่ะ
มันก็จะต้องวิ่ง
มันไม่เหมือน
มันก็ต้องแสดงพลังนิดนึงในการขับเคลื่อน
จังหวัดครูบาอาจารย์เนี่ย ช่วยกันอันนี้ไปโอ้โหกว่าจะโทรเนี่ยพอโอกาสอยากอาจารย์ต้องไปรับไม่ได้เลยขึ้นอ่ะ
อาจารย์ขนาดผมอยู่ในป่าผม
อยู่ในป่า
บางทีมันมีสัญญาณ
ยังต้องมาเลยเนี่ย มาให้กำลัง
เออ
ก็มากไม่มี
ใจครูบาอาจารย์
นะ
สัญญาณ
อาจารย์ยิ่งมายิงคำถามนะบอกไหวไหม
ไหวไหม
ไม่ต้อง
ไม่ใช่ไหวไหมก็ต้อง
<laughs> เอานี่คือ
ถามไว้ก่อนคือ
ไหวอ่ะเพราะว่ามันก็ต้องเป็นการ
ไม่
เอา
ฝึกซึ่งกัน
จริงๆ
จริงๆจริง
และกันเรียน
แต่มัน
นี่
รู้ซึ่งกัน
ต้องฝึกต้อง
ของจริง
และกัน
อดทนนะ
เอาของจริงเอาหลีบ่แม่นนี่เลย
เป็นการ
ต้องฝึก
คืองาน
เออ
ไม่ว่ามันจะเป็นทีอาจะเป็นการแอปพูฟเป็นการ
เนี่ย คืองานมันต้องเริ่มต้นครับเริ่มต้น
ใช่ใช่ใช่
เปลี่ยนแปลง movement
ต้องมอง
ผม
หลายๆสิ่งหลายอย่าง
<laughs> มองให้ขาดด้วยกัน
active